สวัสดีค่ะ หมอกี้ชากีล่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอฟ เค International and REGEN Solution and Distribution องค์กรของเราเป็นตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ไฟฟ้าและแสงสว่างที่ใช้ในพื้นที่อันตราย เช่น ในอุตสาหกรรมปิโตรเลียม ปิโตรเคมี โรงไฟฟ้า อุตสาหกรรมทางทหาร และอุตสาหกรรมทางอากาศ จนรวมไปถึงโครงการรถไฟฟ้า Product ของเราที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย เป็น Product ที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และมีชื่อเสียงในระดับโลก จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้ หลังจากที่กี้ได้ดำรงตำแหน่งสัตวแพทย์ในสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ภา เขตพื้นที่สัตหีบ สมัยที่พระองค์ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศาลพัทยาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กี้ก็ได้ผันตัวมาทำธุรกิจปิโตรเลียม โดยเริ่มจากการนำเข้าและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดเจาะน้ำมัน และก็ได้ขยายขอบเขต product เพิ่มเติม ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าและแสงสว่าง ปณิธานการสร้างองค์กร เราตั้งมั่นให้องค์กรของเราก้าวไกลและเติบโต ทั้งในด้านความสามารถของบุคลากร ทางด้านการตลาด การออกแบบและวิศวกรรม ตลอดไปจนคุณภาพของสินค้า จำนวนสินค้าคงคลัง และระบบการบริการลูกค้าที่ทันสมัยและทันท่วงที ทางรีเจนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความตั้งมั่นในการทำงาน และความจริงใจขององค์กรที่มีให้กับลูกค้าทุกท่าน จะได้รับโอกาสและสามารถส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดของตัวสินค้าและบริการของเราให้กับท่านและองค์กรของท่านตลอดไป ขอบคุณค่ะ
รีเจนยินดีต้อนรับค่ะ เฮ้